ฟองน้ำพวกนี้เป็นฟองน้ำขึ้นรูปหนามาก เก็บน้ำเยอะ เวลาใต้พรมเนี่ยน้ำเข้ามาเปียกเนี่ยไม่แห้งแน่นอนไม่งั้นจะเจออาการเหม็นอับนะครับ แล้วก็เจอเชื้อรานะหรือทำความสะอาดภายในแบบเต็มระบบรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับซีรีส์สามถ้าเป็นรถยุโรปทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าบางทีเนี่ยการแกะรถยุโรปมีโอกาสที่จะทำให้เกิดไฟโชว์ได้บ้างนะครับอย่างยุโรปเนี่ยบางทีขับลุยน้ำมาน้ำเข้าพรมนะครับผมจะบอกให้เลยว่ามันไม่มีวันแห้งนะเพราะว่าพรมของรถยุโรปเนี่ยหนามาก แล้วก็ระบบสายไฟที่อยู่ใต้พรมเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวผมจะแทรกลงไปให้ดู ใต้พรมของรถยุโรปนะครับ ก็จะพรมเยอะ พรมเนี่ยพอเปิดออกมาปุ๊บสายไฟนี่จะเยอะมากๆนะเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่เวลาน้ำเข้าเนี่ยถ้าเราไม่รื้อทำนะ ไฟมันจะเกิดการช็อตได้นะ ส่วนฝาท้ายนะครับ ก็สามารถรื้อซักได้ทำความสะอาดได้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมระบบไฟมันเยอะมากนะ แล้วก็ราคาการรื้อค่อนข้างสูงนะครับ ไว้รื้อเฉพาะจำเป็นดีกว่า ส่วนงานเบาะหนัง อันนี้เราก็รื้อฟอกซักปกติไม่ได้มีอะไรครับในส่วนของพรมรถยุโรปนะครับ ด้านหน้านะจะเป็นพรมปกติ แต่ด้านหลังจะเห็นว่าเป็นฟองน้ำแบบนี้ ฟองน้ำพวกนี้เป็นฟองน้ำขึ้นรูปหนึ่งเลยนะครับ หนามาก เก็บน้ำเยอะ เวลาใต้พรมเนี่ยน้ำเข้ามาเปียกเนี่ยไม่แห้งแน่นอน บางทีจอดเป็นปียังไม่แห้งเลยครับ น้ำมันจะระเหยวนอยู่ในนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจริงๆก็ต้องแกะนะ แกะออกมาซักเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันออกไปนะครับ เฉพาะพรมเนี่ยด้านหลังนะ ถ้าเปียกมาน้ำเข้าเนี่ยบางทีตากประมาณสี่วันนะถึงห้าวันกว่าจะแห้งนะครับ เพราะว่ามันดูดน้ำค่อนข้างเยอะนะ แล้วเราไปเร่งมันไม่ได้ ไม่งั้นจะเจออาการเหม็นอับนะครับ แล้วก็เจอเชื้อรานะ